โอเคครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกๆท่านครับ อยู่กับผมพี่ต๊ะหกล้อซิ่งครับ วันนี้ผมก็จะพา มาดูดินเที่ยวละห้าร้อยนะพี่น้อง การนาดินดีๆเนี่ยนะครับนี่ เที่ยวละห้าร้อยว่าสั่น ราคาดีมากเลยครับ โอ้ยนี่เธอรถเหยียบตายได้แล้วนะ เอาไปแล่นดินครับนี่ โอ้ โอ้ราคาดีแห้งนาดินเที่ยวละห้าร้อยครับตั้งนี่ หน้าดินเที่ยวละห้าร้อยสิบเที่ยวนี้ก็ยังสู้ย้ายมาโอ้ต้องใส่บอเสริมมันนั่นบ่ <laughs> ขาบอด สายลั่นครับ เจ โอ แปด ซี ครับอันนี้ โอ้ ดังมากเลย หน้าดินเที่ยวละห้าร้อยครับพี่น้องถ้าเป็นบ้านเรานี่จะหน้าดินหรือตูดดินนี่ราคาเดียวกันเบิดครับ
เดี๋ยวเราไปเอาแล้วไหนโลละเจ็ดสิบแปดบาท แปดสิบบาท
นี่ครับเที่ยวละห้าร้อยครับพี่น้อง เที่ยวละห้าร้อยห้าร้อย มันก็หน้าดินดีๆนี่แหละครับแต่ที่นี่เขาจะเลือกเป็น เป็นทรายนะครับ หน้าฝนเที่ยวละเจ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์โอ้ราคาดีครับ เดี๋ยวมาดูว่าเขาจะใส่เยอะแค่ไหนครับ ถ้าเป็นหน้าดินเที่ยวละห้าร้อย หน้าฝนเจ็ดร้อยครับ ดินปกติทั่วไปสองร้อยครับสองร้อยห้าสิบสองร้อยเจ็ดสิบแปดสิบ แล้วแต่ครับ
ไปทางไหนใต้ขวาหน้าหลัง ใส่
ค่อนข้างจะหอนหน่อยครับแมคโคร
ไปไงมันกว้างยังเลย
ปั๊มก็จะหอนหอนหน่อย
สามแยกแรก
แต่ระบบยังดีครับเนี่ย ไฟฟ้ายังอยู่นะครับมอเตอร์คันเร่งอะไรใช้ได้หมดนะครับ เป็นมัคคีร้อย ยังเร็วอยู่
เอาเรียนไปนี่ทางบ้านไปแยกใต้ก่อน
สิบเที่ยวเขาก็ย้ายมาลงนะครับนี่ทางผ่านครับสิบเที่ยว เที่ยวละห้าร้อยนะพี่น้อง เป็น เอ่อเซโบสบอกลูกค้าประจำครับ
มาหากินมันไว้ยังไงใส่อีก มากินนั่งอีใส่
เนี่ยโจกลงเลิกกันนี่สิได้งามอยู่นี่
คนหลายคนหลายคนรถคนหลายคนรถ
<laughs>
คนหลายก็รถจ้ะ ปานว่าเอาของ
ก็ใส่ ใส่พอดูดีครับนี่ โอ้แต่ก็ใส่เยอะอยู่นะ
ใช่
โอ้ยเจ้าหลอกหน้าแบบไหนนี่เจ้า <laughs> ฮะ หลอกหน้าแบบไหน <laughs> โอ้ได้ได้ อ๋อบ่พ่อยครับแถม เที่ยวละหาร้อยครับต้องใส่ให้คุ้มจังหน่อย
พอแล้วพอแล้วค่ะ
โอ้ เที่ยวละห้าร้อยครับพี่น้อง สวยงามครับ
มันก็ตกกัน
โอ้ยหลอกหน้าแนวไหนน้อยจานใหญ่เลย
ผู้กองบอยนะคะทางนี้
เอาละบาดนี้เท่าแก่ปวดหัวแล้วครับ <laughs> โอ้ยหลอกหน้าแนวไหนนี่
บอกห้าม
<laughs>
บอกว่าแม่
เดี๋ยวเราก็สิหาวิธีของเราดอก จกเอาดินทรายอย่างเดียว อาจารย์น็อตนี่เริ่มเสียเส้นแล้วครับนี่ ใส่ให้ลอกหน้าไปไม่จกเอาไหม
บอกหน้ามาสั่นอาจารย์ว่า
<laughs> หลอกกักหลอกไง เที่ยวละหาร้อยครับ กันแม่นบ้านผมนี่ราคาสำคัญเบิดครับนี่แนวนี้ ดินดินงามซ้ำไหนก็ซ้ำราคาเดียวกันหมด ทั้งนี้ราคาดีเด้
ผู้บอกว่ายังว่าไป งานดีไม่
โอ้ท่านผู้ชมไหลอีหลี อันนี้เฒ่าแก่ครับกับจี
รถก็
เฒ่าแก่เริ่มปวดตับแล้วครับนี่โอ้ยมันหลอกหน้าแนวใดวะนี่
หลาย
โจกเอาดินอย่างเดียวครับอาจารย์น็อต อันดับแรกนะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณไปยังทีมงาน เอ่อเซโบสนะครับเศรษฐีเจริญทรัพย์นะครับแล้วก็เจ๊แฟงด้วยครับผม วันนี้ได้มา ฝากท้องครับมื้อเช้าครับ กับทีมงานนะพี่น้องนะ
ว่า
เที่ยวละห้าร้อยครับ
โอเคไหม อยู่ไหนเนาะ
ราคาดีมากเลยครับ เท่าแก่ต้อง
ไหวมันคือขอพักมาไหน
<laughs> ต้องเอา เอากระเทียหน้าครับมาถมขึ้น โอ้ยสูตรไหนน้อยจัน
ผมบอกบันนี้
ถมขึ้นดี
ผมขึ้นแล้วพี่น้อง
<laughs>
ไปขอใครทองหน้า
โจกเอาดินแล้วเอาเงินมาถมนี่ เสียไปแล้วเก่าอีก ถมคืนครับลึกเกิน เพราะว่าจะลอกเอาบางๆครับจานรถนี่ล้วงเอาลึกเกินต้องเอา หาดินมาถมคืน
ย่าอยากให้ไปเฮ็ด แต่ว่า ถามว่า
ทางนี้เขาจะเป็นดินคนละราคาครับ ถ้าเป็นบ้านเราก็หน้าดินดีๆเนี่ยครับทางนี้เขาจะเรียกดินทราย อีกราคาหนึ่งห้าร้อยครับเนี่ยเที่ยวละห้าร้อย บ้านเราสองร้อยห้าสิบครับพี่น้อง ราคาเดียวกันเมื่อ อยากได้แต่หน้าดิน ดินจ้าก็บ่อยากได้หาดินก็ยากครับแถวบ้าน
เดี๋ยวเราไปงานแปลงแปลงใหญ่ๆนะ ไปไปเรา
เดี๋ยวไปแค่นี้
สองแปลงใหญ่ เดี๋ยวสิถามเจ้าอยู่ถาม
เอาลึกเลยอาจารย์น็อตนี่
ผู้สาวอยู่หัน
เจ๊ถ้าเล่นเที่ยวหาร้อยจริงๆรถดำเหลือจะบาทครับเนี่ย จังสิ
สองร้อยกว่าบาท
ราคาดีเลย
ดีบ่
ครับบ้านผมราคาเดียวกันหมดเลยเลย หาดินยากพร้อมนี่แถวบ้านแบบนี้
แบบเนี้ย
ครับหาดินยากก็ราคาคือเก่า
ดินได้ซื้อบ่พี่
บ่ครับบ่ได้ซื้อครับ หาดินก็หายากเขาก็ต้องการแต่หน้าดินแบบเนี้ย เราก็หายากลอกหน้าเขาบ่ค่อยให้
คนคนต้องการแต่หน้าดิน
ครับบ่ค่อยเขาบ่ค่อยให้ลอกไหมเขาส่วนมากเขาขุดสระแล้วก็ ดินสระก็บ่ค่อยเขาบ่ค่อยเอา
มันบ่งามบ่
ครับมันเป็นดินพวกดินเหนียวดินหยังใช่ไหม แล้วก็ต้องการแต่แบบนี้ก็หายากพร้อมแต่ว่าก็ราคาส่ำเก่า <laughs> บางทีแล่นไกลก็ราคาส่ำเก่าใช่ไหม ครับ
เสียโดมลงทุนขนาดว่า ที่
คันนี้เป็นรถ รถเท่าแก่ครับเสี่ยโบ๊ท เอฟ อาร์ อาร์ ร้อยเก้าห้าครับ ฝาข้างน่าจะหกสิบนะพี่น้อง เล็กแต่หัวครับนี่ สิบกว่าปีครับเข้าข้างไม่เคยขาดเลยว่าสั้น เดี๋ยวเลย รถเท่าแก่ครับคันนี้นอกนั้นก็มีแต่รถร่วมนะครับ เอาคือหมุนคือบ่ค้างเถอะอาจารย์ คือแต่สิว่าสิหมุนทั้งไหนก็ไปหน่อยเนาะ โอ้ ตอนเช้าอากาศอยู่นี่ ค่อนข้างจะเย็นครับ ตอนกลางวันนี่แดดจะแรงหน่อยตอนเช้านี่เย็นเย็นจัดนะพี่น้องนะแทบไม่อยากอาบน้ำเลย อู้ อาจารย์น็อตจัดให้ครับ ใส่ดินยาวๆครับ แม่ เถ้าแก่ต้องเดินไปหาสองรอบแล้ว ทำงานยังไง ฮะ <laughs> เขาจะให้ลอกเอาบางๆครับ โอ้ แล้วสิหาเอาดินใส่มาถมขึ้นครับนี่
เดี๋ยวเป็นระดับให้นั่น
อ๋อรับให้พุ่น แล้วต้นตั้งปีที่มันเหลือนี่เลย เอาหมดเลย อ๋อ
สิลอกขึ้นในไว้ให้แล้วมันร่อน
อ๋อสรุปแล้วจะลอกหมดเลย
สต็อก เป็นไปสต็อกไปแก้วบางนี่ลงว่าเอา อันนี้ตักไปแล้วก็โรงงานเขาจะเอาเปลี่ยน
อ๋ออันนี้สรุปแล้วเอารับอาจารย์ออนลอกเลย เอาไปสต็อกไว้ทานาพ้น ได้เที่ยวละเจ็ดร้อยครับ ถ้าเอาไปสต็อกนาพ้นได้กดเจ็ดร้อย
เจ็ดร้อย
โอ้ราคาดีอีหลีว่ะ แน่นอนเลย เที่ยวละเจ็ดร้อยซ้ำแลนลูกล่างแถวบ้านผมเลยเด้เนี่ย <laughs> ลูกล่างแถวบ้านแลนหกเจ็ดร้อยกันช่วงหน้าฝน
ร่างอยู่แถวนี้ก็ หกร้อยหกร้อยเจ็ดร้อย จะเริ่มโทรถามปัญหาอย่างนี้
ดูคันนี้บ้างครับ หกกระบะสูงเลยครับนี่มองเห็นไหมอาจารย์น็อตนี่ แนมเห็นบ่ล่ะอาจารย์ ฮะ ให้ไปเลย โคกสูงมากครับคันนี้ ไม่รู้เวลาตักดินเนี่ยอาจารย์อดมองเห็นหรือเปล่า เสี่ยโบ๊ทบอกว่าลอกเอาระดับนี้ครับ ถ้าไม่มีงานแกจะเอาไปสต็อกนี่ครับดินทรายเขายังสต็อกเลยครับนี่ ถึงหน้าฝนได้ราคาครับเที่ยวละเจ็ดร้อยครับ แต่แต่ระยะทางนะครับ ราคาดีมากครับหน้าดินแถวนี้ หน้าแรงห้าร้อยครับรถดำเหลือเที่ยวสองร้อยกว่าบาท มีค่าดันมีค่าในหน้า หักค่าแมคโครนะครับ ก็ถ้าได้ราคาก็ต้องแบ่งกันครับผมได้ก็ได้ด้วยกันนะนะพี่น้องนะ ราคาดีครับขนาดงานสิบเที่ยวเนี่ยเขายัง เอาแมคโครมาลงตักครับ เพราะว่าเห็นว่าทางผ่านด้วย ถือว่าราคาดีเลยครับเนี่ย ทีมงานเศรษฐีเจริญทรัพย์ครับเสี่ยโบ๊ทก็ ก็ดีครับเป็นกันเองดีเนาะพี่น้องเนาะ โอเคครับ เป็นกันเองครับเสี่ยโบ๊ท ไปแล้วโอเค ไม่กล้า โอ้ ไปแล้ว โอ้แรงจัด <laughs> เอาโอเคครับเดี๋ยวรอติดตามกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ผมต้องลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วกันเนาะ รอติดตามกันคลิปหน้าครับผม คลิปนี้บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ